ป๊าบสีของไม้ อันนี้เป็นงานไม้ชิงชัน ไม้เกล็ดไม้เกล็ด น้ำหนักกำลังดี นี่กันเกลา ของหายากแต่อันนี้เป็นไม้สด ก็ ลายก็จะประมาณนี้มีรอยร้าวนิดหน่อยเดี๋ยวก็ซ่อมแซมกันไป มีติดปุ่มบ้างนะ อันนี้ก็ซื้อมาทำเก็บไว้เพราะว่า ไม้เนื้อแข็งที่มัน มีสีขาวก็น่าจะมีกันเก่าไม้สักก็ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ ส่วนอันนี้ก็เป็นไม้พยุงดำไฟ ส่วนนี้ก็เป็นไม้พยุงเช่นกัน อันนี้ฮะลายใหม่ที่จะทำของปีนี้นะครับ ลายมกร นี่เขียนโดยศิลปิน คนหนึ่ง อ่าแกชื่อว่าพี่โอแกก็มีเพจมีคนติดตามผลงานแกเป็นหมื่นเลยนะ แกก็อนุเคราะห์เขียนลายนี้ให้มาแกะ ลายสวยมาก เดี๋ยวรอดูผลสำเร็จกันว่าเออมันแกะมาเป็นไงทีนี้ก็อุณาก็หมายอุณาโลม ลายก็จะประมาณนี้ ลายนี้ยังไม่ได้เปิดจองเดี๋ยวทำเสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากันอาจจะทำแค่ จำนวน ไม่ถึงเก้าเล่ม นะเป็นพรีเมียมไป